สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้คลินิก YouTube อี พี ที่ สิบสาม แล้วทุกคน จริงๆต้องบอกว่า อี พี นี้อยากทำมานานแล้วนะครับวิธีการเปิดสมัครระบบสมาชิกช่องนะแต่ว่าทีนี้มันมี detail เยอะเหลือเกิน แล้วก็เราไม่ค่อยเก่งเรื่องกราฟิกเท่าไหร่ก็เลยเลี่ยงๆมาตลอดนะครับ แต่ว่าโอเค มีคนถามเข้ามาเยอะว่าเปิดยังไง แล้วผมก็มันใช้เวลาเยอะเนาะดังนั้นเราก็เลยทำเป็นคลิปให้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ หรือจะเลี้ยงกาแฟเราก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks กันได้นะทุกคน อ่ะ มาดูกันครับ อย่างแรกเลยปุ่มการเป็นสมาชิกนะครับ เข้าไปที่ YouTube Creator Studio นะ YouTube Creator Studio แล้วคลิกที่การสร้างรายได้นะครับ มันอยู่ทางขวามือเนี่ยเลื่อนลงมานะไอเนี่ยเลื่อนได้นะ บางคนไม่รู้ว่าเลื่อนได้นะ ก็เลยไม่ได้เลื่อนลงมาดู กดการสร้างรายได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจอภาพรวมตรงนี้ถูกไหมเราจะเจอปุ่มนี้ครับ การเป็นสมาชิกนะ การเป็นสมาชิก กดเริ่มต้นได้เลยครับผม กดเริ่มต้นได้เลย กดเรียบร้อยก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ จริงๆมันก็คืออยู่แท็บเดียวกันจากภาพรวม มาอยู่หน้านี้กดตรงนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่แต่ละท่านเลยตามสะดวกนะครับ อ่ะกดดูขั้นตอนถัดไปเรื่อยๆนะเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาเจอหน้านี้นะครับอ่าหน้านี้มันอยู่หน้าเดิมแหละ แต่ว่าพอดูถึงหน้าสุดท้ายมันก็จะโชว์แบบนี้ให้ดูนะ หน้านี้เราต้องทำทั้งหมดสี่อย่างด้วยกันห้าอย่างด้วยกันเออเท่าดีห้าอย่างหนึ่งตั้งค่าขอสมัครสมาชิกนะครับ ตั้งข้อเสนอสำหรับสมาชิกอ่าผมนี้นะเริ่มต้น ปรับแต่งสิทธิพิเศษเริ่มต้นนะครับ ประกาศเกี่ยวกับการเป็นสมาชิกเริ่มต้น โพสต์ต้อนรับสมาชิกใหม่เริ่มต้นทำสี่อย่างนี้จบมากดเปิดตรงนี้เป็นอย่างที่ห้านะครับ ทั้งหมดห้าอย่างด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูทีละขั้นตอนกันแล้วกัน อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยคืออันนี้ก่อนอ่ะการตั้งค่าเสนอสำหรับข้อเสนอสำหรับสมาชิกกดเริ่มต้นตรงนี้นะ กดเริ่มต้นได้เลยนะครับ แล้วก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ หน้าต่างแบบนี้เลือก template เขาให้เลือก template ก่อน template อันนี้นะ template template มีมีแบบสี่แบบให้เลือกนะครับ ก็คือถ้าสมมุติคุณอยากจะแบบมีระดับเดียว ระดับเดียวคือเอ่อสมาชิกกำหนดเงินไปเลยว่าสมมุติสิบบาทต่อเดือนอะไรเงี้ยก็มีระดับเดียว มีสามระดับอ่าสมมุติอยากเป็นระดับที่หนึ่งก็เท่าไหร่ห้าสิบอย่างเงี้ยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบก็ตามสะดวก หรือสี่ระดับก็ได้แล้วแต่คุณเลือกได้เลยนะครับ หรือเริ่ม template ใหม่แบบที่ตัวเองอยากเลือกเองก็ได้นะครับเขาก็จะมีตัวอย่างช่องนะครับนี่ตัวอย่างช่องก็ลองไปกดๆดูเล่นๆได้นะอ่ะถ้าสมมุติตรงนี้โอเคแล้วเราก็กดถัดไป อันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะแค่กดถัดไปให้เลือกอ๋อใช่ไม่ใช่ทำไม่ใช่ไม่ใช่ทำอะไรทำอย่างใดอย่างหนึ่งอ่าโดยปกติผมก็เลือกสามระดับนะ ให้เลือกตรงนี้เลือกเลือกเลือกจะเอาอันใดอันหนึ่งนะครับ แล้วกดถัดไปได้เลย กดถัดไปเสร็จนะครับ ตรงนี้ปรับแต่งข้อเสนอ อ่ะปรับแต่งข้อเสนอก่อน เขาจะให้เรากดแก้ไขตรงนี้นะครับ ทั้งสามระดับเนี่ย แล้วก็กดทีละอันนะครับ หรือจะเพิ่มระดับก็ได้นะ แล้วแต่แต่เบื้องต้นสามระดับนี้ก็เยอะพอสมควรแล้วนะ อ่ะกดแก้ไขทีละอันกันเลย อันที่หนึ่งนะครับ ผมผมทำให้ดูหน้าเดียวนะ แล้วก็เหมือนกันทั้งสามอัน ค่อยๆทำเอง เราสามารถตั้งชื่อได้ ตั้งชื่อระดับเนี้ยว่าอย่างเช่นในอาร์มเขาจะแบบเลี้ยงกาแฟในอาร์มนะครับ เอ่อเลี้ยงข้าวในอาร์มหรือว่าเอ่อผ่อนบ้านให้ในอาร์มอะไรเงี้ยก็จะมีระดับให้นะครับ เลือกยอดเงินที่ต้องการนะ แล้วก็กดตรงนี้เพิ่มสิทธิพิเศษตรงนี้นะฮะกดตรงนี้ได้เลยนะ เพิ่มสิทธิพิเศษนะครับ เลื่อนลงมาหน่อยนะ เลื่อนลงมานิดนึง เลื่อนลงมานิดนึงจะเจอปุ่มนี้นะครับ พอกดเสร็จเข้าไปนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยว่าอยากให้สิทธิพิเศษอะไร สามารถเลือกสิทธิพิเศษได้นะครับ โดยอย่างเงี้ยผมก็จะมีวิดีโอสุดพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น คือถ้าสมมุติว่าสมัครสมาชิก แล้วสมมุติผมมีคลิปที่เฉพาะสมาชิกก็สามารถดูได้เฉพาะสมาชิก อ่า คนทั่วไปไม่สามารถดูได้ อันนี้ก็เป็นแบบการให้สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกนั่นเองนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อสิทธิพิเศษได้ หรือถ้าเราไม่ตั้งเขาก็ตั้งมาให้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดเสร็จได้เลยนะครับ อ่าทำแบบนี้ไปจนครบเลยนะครับ ทั้งหนึ่ง สอง สาม ทำแบบเมื่อสักครู่ทำไปจนครบเลยเนาะ อย่างเช่นอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับ ผู้สนับสนุนใจดี ห้าสิบ บาท ผู้สนับสนุนใจดีมากๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผู้สนับสนุนใจดีสุดๆนะเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อเดือนอะไรอย่างนี้ ก็แล้วแต่สมาชิกท่านจะใจดีสมัครกันหรือเปล่านะครับ ทุกคน แล้วก็กดปุ่มถัดไปได้เลยครับ กดปุ่มถัดไปนะครับ ก็เอาเรียกให้ส่งเพื่อรับการตรวจสอบนะ ตรงนี้ก็ตรวจเช็คกันดูอีกทีหนึ่งว่าโอเคแล้วตามนี้หรือเปล่านะครับ แล้วเราก็ติ๊กรับทราบตรงนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็กดส่งตรวจสอบได้เลยครับผม กดตรวจสอบเขาก็จะให้เรากดนะครับ ข้อเสนอสำหรับสมาชิกอะไรต่างๆเนี้ยก็ติ๊กให้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดส่งได้เลยครับ กดส่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นที่หนึ่งเขาจะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ อันนี้ไม่เป็นไรทิ้งเอาไว้ก่อนนะ มาดูขั้นที่สองนะครับ ปรับแต่งสิทธิพิเศษมันอยู่ข้างล่างนะ เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ อ่า เรากดเริ่มต้นได้เลยนะครับ ปรับแต่งสิทธิพิเศษเริ่มต้นกัน อ่า พอกดเข้าไปเขาจะให้เราทำสามอย่างด้วยกัน มีป้าย อีโมจิ ฟีเจอร์เสริมนะ ในส่วนของป้ายเนี่ยมีสองแบบ ป้ายที่เราอัปโหลดนะครับ ป้ายของเราเอง หรือป้ายทั่วไปของ YouTube นะ ป้ายทั่วไปของ YouTube อยู่หน้านี้นะ เนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนดาวสีต่างๆให้นะครับ น้ำเงินฟ้าเขียวเหลืองแดง แดงเลือดหมูแดงสด เอ่อ ม่วงหรือน้ำเงินเนี่ยนะ ก็แล้วแต่นะ คือสมาชิกที่สมัครครั้งแรกนะครับ ก็จะได้สีนี้ไป สมาชิกที่สมัครต่อเป็นอีกหนึ่งเดือน ก็ได้อีกสีหนึ่ง สองเดือนถึง สี่สิบแปด เดือนนี่คือแบบเป็นสมาชิกที่เหนียวแน่นมากนะครับ หรือถ้าเกิดเรามีของเราเองเราก็สามารถมาเลือกรูปภาพจากใน เอ่อ เครื่องของเราไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วไฟล์ที่รองรับนี่ก็เป็น เจ พี จี JPEG อะไรต่างๆเนี้ย สามสิบสองคูณสามสิบสอง พิกเซล ขนาดน้อยกว่า หนึ่ง เอ็ม บี นะ อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ถ้าเกิดใครมีหัวด้านการออกแบบเป็นกราฟิกอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะออกแบบรูปของตัวเองได้ แล้วก็อัปโหลดได้นะ อ่ะ ปรับนี้พอใจเสร็จเรียบร้อยกดถัดไปได้เลยครับ กดถัดไปมาเลือกอีโมจินะครับ อ่า ตรงนี้ก็ตามสะดวกเลย เราอาจจะมีอีโมจินะครับ ที่ให้กับสมาชิกเพิ่มเติม ก็สามารถเลือกรูปภาพในเครื่องได้ แล้วก็อัปโหลดขึ้นไป เป็นภาพแบบ J J I F G I F นะครับ แล้วก็ พี เอ็น จี J N J P G นะครับ ขนาด สามสิบสองคูณสามสิบสอง พิกเซลนะ เอ่อ ตรงนี้ไม่มี ไม่มี ไม่มีแบบของมาตรฐาน YouTube ถ้าเกิดเราไม่ใส่เลยก็จะไม่มีเลยนะครับ อยู่ที่เรานะ ไม่ใส่ก็ได้ ใส่ก็ได้ แล้วแต่ตามสะดวก แล้วกดถัดไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าเราไม่มีหัวด้านกราฟิก ใครมีหัวด้านกราฟิกก็ลองทำใส่ดู ฟีเจอร์เสริมนะครับ อ่า ส่วนของ ส่วนขอบคุณในคำอธิบายวิดีโอนะครับ ก็อาจจะมีรูปโปรไฟล์สมาชิก ที่ถ้าสมมติเรามีแปดคนขึ้นไป ก็สามารถกดได้ข้อความแชทสุดพิเศษสำหรับสมาชิก กดได้ เปิดทั้งหมดเลยนะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยครับ กดบันทึกเสร็จเรียบร้อย สังเกตตรงนี้เห็นไหม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวเลือกป้ายอีโมจิก็ผมไม่มีถูกป่ะ ผมก็จะมีแค่ป้ายปกตินะครับ อีโมจิไม่มี <laughs> น่าสงสารสมาชิกเนาะ สมัครสมาชิกช่อง เอ็น เจ นี่ดูแบบ อนาถาจังเลย เดี๋ยวจะพยายามไปหาอีโมจิมา มาใส่ให้แบบสวยๆแล้วกัน เดี๋ยวขอไปเรียนรู้เรื่องการออกแบบก่อนนะครับ อ่ะ ต่อครับ เรื่องของประกาศเกี่ยวกับการเป็นสมาชิก แล้วก็กดเริ่มต้นได้เลยครับ กดเริ่มต้นเนี่ย เราสามารถที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะ อันเนี้ย ถ้าสมมุติเราจะทำนะครับ เราอาจจะมีคลิปวิดีโอนะครับ ทำอัดคลิปขึ้นมาสักคลิปหนึ่ง แล้วก็อัพลงช่องนะครับ แล้วก็ประกาศการเป็นสมาชิกของคุณด้วยวิดีโอตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกคลิปนั้นเข้ามานะ ส่วนจะเป็นการพูดถึงสมาชิกแบบไลฟ์สดก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ โปรโมทการเป็นสมาชิกบนโซเชียลมีเดียก็ up to you เลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติเรายังไม่อยากทำอะไรเลย ก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ อ่า หรือไว้ทีหลังก็ได้ หรือไว้ทีหลังนี่ไว้ทีหลัง อ่า กดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็การประกาศเป็นสมาชิกก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงอันสุดท้ายโพสต์ต้อนรับสมาชิกใหม่ กดเริ่มต้นได้เลยครับ พอกดเริ่มต้นนะครับ เขาก็จะให้เราโพสต์ชุมชนนะฮะ หนึ่งอัน เราก็สามารถที่จะกดตรงนี้ กดปุ่มนี้โพสต์ได้เลย มันก็จะลิงก์ไปหาหน้าช่อง YouTube ของเรานะครับ ใน เอ่อ ใน ในหมวด <laughs> ใน ในฟีเจอร์ชุมชนแล้วกัน ฟีเจอร์ชุมชนนะครับ อ่ะ ก็พิมพ์ข้อความนิดนึงนะครับ ยินดีต้อนรับผู้สนับสนุนใจดีนู่นนี่นั่น แล้วแต่เราตามสะดวกเลยนะครับ แล้วก็กดโพสต์นะครับ อ่ะ ตรงนี้สังเกตนิดนึงนะ ให้การเข้าถึงเนี่ยเป็นสมาชิกช่องของทุกคน หรือเป็นสาธารณะ อันนี้เราเลือกได้นะครับ แล้วเราก็โพสต์ครับ โพสต์เสร็จเรียบร้อย มันก็จะขึ้นแบบนี้ เห็นไหม ว่าโพสต์นี้เห็นเฉพาะ เอ่อ สมาชิกที่สมัครสมาชิกช่องแล้วนะครับ ก็จะเจอข้อความนี้ยินดีต้อนรับผู้สนับสนุนใจดีครับ อ่า จบ แล้วจากนั้นเราก็กลับไปที่การสร้างรายได้เมื่อสักครู่นี้ เขาก็บอกว่าคุณสร้างโพสต์เรียบร้อยแล้ว เราก็กดเสร็จสิ้นครับผม กดเสร็จสิ้นเลยนะ กดเสร็จสิ้นเสร็จเข้ามานะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าทั้งหมดนี้นะครับอนุมัติแล้วนะครับอันบนที่บอกว่าเราตรวจสอบตอนแรกใช่ไหมรอไม่นานนะแป๊บเดียวประมาณสักสิบนาทีนะครับอ่าปรับแต่งสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับประกาศเกี่ยวกับการเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วโพสต์ต้อนรับสมาชิกใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็มาสังเกตด้านบนนี้นะครับอ่าดำเนินการแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถที่จะมากดปุ่มเปิดได้เลยครับเปิดกดเปิดปุ๊บอ่า เกิดการเป็นสมาชิกของช่องไหมแล้วก็กดตกลงครับเปิดครับผมเปิดเลยจ้าเปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับไอ้หน้าหลังบ้านเนี้ยการสร้างรายได้และการเป็นสมาชิกมันก็จะโชว์ข้อมูลวิเคราะห์ให้เอ่อถ้าสมมุติว่าเอ่อมีการสมัครสมาชิกมาทั้งหมดกี่คนนะครับอะไรประมาณอย่างนี้นะทุกคนอ่ะกลับไปดูหน้าบ้านอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีปุ่มนี้ขึ้นมานะครับปุ่มสมัครนะครับอ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีฟีเจอร์การสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยครับผมส่วนใครที่อยากจะลองสมัครสมาชิกช่อง NJ Story ก็สามารถทำได้นะครับเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทเท่านั้นทุกคนถ้าเรามีสมาชิกครบสิบคนจะมีวิดีโอสุดพิเศษให้ <laughs> นี่บอกไว้ก่อนเลยนะครับก็สามารถได้นะครับสมัครสมาชิกได้ถือว่าเป็นการอุดหนุนกันได้นะทุกคนอ่าช่วยเหลือเรานิดนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็จะมีกลุ่ม Line OpenChat เอาไว้ให้พูดคุยกันเดี๋ยวทิ้งเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้สามารถจอยกันเข้ามาได้แล้วก็การเข้ามาก็ตั้งชื่อเป็นชื่อช่องนะครับแล้วก็ใส่รูปช่องนิดหนึ่งนะถึงจะอนุมัติเข้าถ้าตั้งชื่อแปลกๆมาเราก็ไม่อนุมัติเพราะมิจฉาชีพเยอะนะพักนี้รวมไปถึงเรามีกลุ่ม Facebook Group นะครับก็สามารถไปจอยได้มีคลิปใหม่อยากแชร์ให้เพื่อนๆเห็นอะไรเงี้ยก็เปิดเปิดพื้นที่สาธารณะไว้ให้ละเอาไปเต็มที่เลยซื้อขายของกันก็ได้นะเต็มที่เลยหรือถ้าสมมุติต้องการความช่วยเหลือนะครับอยากสอบถามอยากพูดคุยเพิ่มเติมคือในคอมเมนต์ของคลิปอะฮะมันพิมพ์ได้แต่ข้อความมันส่งรูปไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาที่ Facebook Page NJ Story ได้นะครับมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ก็กดเข้ามาแล้วก็ส่งข้อความมาพูดคุยกันได้นะครับเอ่อถ้าถามเข้ามาตอบฟรีนะครับส่วนถ้าเกิดอยากให้ผมแก้ไขให้ก็เอ่อเลี้ยงกาแฟผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือและดูแลกันนะทุกคนไม่ต้องไปมีติดปัญหาไม่ต้องไปสมัครช่องใหม่อะไรเงี้ยบางคนติดเปิดสร้างรายได้ไม่ได้มาแบบเป็นปีๆก็เอ่อเข้าใจทุกคนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมอย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับหรือจะกด Super Thanks สมัครสมาชิกช่องเอาให้เต็มที่เลยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย